สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ อิ Sasita ค่ะ อ่านพลังงานเรื่องทั่วๆไปทุกๆเรื่องที่ควรรู้ประจำวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมค่ะ All you need to know อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกในเดือนพฤษภาคมค่ะ แน่นอนว่า Taurus season หรือพลังงานที่ราศีพฤษภนั่งอยู่กับพระอาทิตย์อาจจะส่งผลให้กับใครหลายๆคนหรือบางคนได้เช่นเดียวกันค่ะ ฝากติดตามคลิปย้อนหลังของ Taurus season ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่สำหรับส่วนตัวป่านเองอาทิตย์ที่ผ่านมาค่อนข้างเป็นอาทิตย์ที่สร้างประสบการณ์ดีๆ สร้างจุดเปลี่ยนให้กับตัวเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ป่านกำลังจะเขียน ความรู้ที่ได้รับหรือ ความ เขาเรียกว่าสิ่งที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองกับเรื่องนี้ ที่มันเกิดขึ้นให้ทุกๆคนได้อ่านกันใน Facebook Sasita สมานภาพค่ะ น่าจะเขียนเสร็จวันพุธนี้หรือวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละ ใครสนใจที่อยากจะรู้ว่า เราได้รับบทเรียนประมาณไหน เราได้รับประสบการณ์ประมาณไหน และเผื่อมันจะเป็น คำแนะนำ และมันเผื่อที่จะทำให้ใครเอะใจกับประสบการณ์ที่เราได้รับ จากเรื่องราวของชีวิตเราในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ได้บ้างป่านยินดีค่ะ ฝากรอติดตามกันใน Facebook Sasita สมานภาพส่วนตัวของป่านได้เลยค่ะ แต่ในอาทิตย์นี้ถามว่ามีข้อมูลอะไรเข้ามาบ้างไหม เมื่อวานเพิ่งได้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นข้อสังเกตที่เราไม่เคยสังเกตอะค่ะ ส่วนตัวป่านจะมีโค้ดที่ป่านชอบมาก เดี๋ยวน่าจะเขียนให้ สักที่หนึ่ง <laughs> ในคลิปนี้นั่นก็คือ from flesh and blood to ashes and bone นะคะ แปลเป็นไทยมันแปลว่า จากเนื้อหนังมังสากับเลือดเนื้อเนาะ สุดท้ายเราก็กลายเป็นแค่ฝุ่นผง ละอองต่างๆ แล้วก็ กระดูกเท่านั้นเอง ตรงนี้เป็น โค้ดที่ป่านแบบใช้เสมอชอบเสมอ รู้สึก อินกับมันเสมอ โดยที่เราไม่เคยเอะใจในมุมเล็กๆที่เขาให้เราสังเกตจนเมื่อวานเลยว่า รู้ไหมว่า flesh กับ blood มันเป็น noun หรือมันเป็นนามที่ นับไม่ได้อะ มันเป็น นามธรรมอะ มันจับต้องไม่ได้ แต่ เขาให้เห็นในอีกมุมหนึ่งว่า ความตลกของมันคือ ashes and bone นะคะ เป็นนามที่นับได้ ก็คือเป็นรูปธรรมขึ้นมา แปลว่าสิ่งที่เราคิดมาเสมอว่าชีวิตเนี้ย มันจับต้องได้ มันเห็น มันคงอยู่ มันเป็นจริงอะ เอาเข้าจริงแล้ว ตัวนามของมันอะในภาษาอังกฤษอะ มันยังเป็นสิ่งที่ จับต้องไม่ได้เลยอะแล้วเราจะไปยึดติดอะไรกับมันอะ และอะไรที่ มันสูญหายแล้วเราคิดว่ามันสลายแล้วมันไม่คงอยู่กับเราแล้วอะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นผงหรือว่ามันจะเป็น แค่ความทรงจำ ashes กับ bone อะไรเงี้ยค่ะ bone มันดันกลายเป็นนามที่นับได้อะ เรากลับ สามารถระลึกถึงเราสามารถจับต้องความรู้สึกความทรงจำนั้นของเราได้อะ นี่คือ controversy หรือสิ่งที่มันขัดแย้งกันแล้วมัน ทำให้ป่านเอะใจว่าแบบเราจะเอาอะไรมากมายวะกับวันที่เราอยู่ กับวันที่เราไม่อยู่ มันไม่มีอะไรที่ predict ได้หรือคาดการณ์ได้หรือ ยึดติดยึดถือได้เลยอะ อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งเล็กๆที่ เออว่ะจริงด้วย เหมือนใน Heart Sutra ที่ป่านเคยได้พูดไปแล้วเมื่อ 2-3 คลิปที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นจริงตามนั้นเลยอะค่ะเราจะเอาอะไรกับสิ่งที่เราเห็นอยู่เราจะเอาอะไรกับสิ่งที่เราไม่เห็นอยู่ ไม่ได้ทั้งนั้นนะคะเรายึดติดกับอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละ หรือเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจว่ามันเป็นไปเช่นเนี้ยของมันเองเนี่ยแหละ เรา ก็จะสบายตัวขึ้นนะคะ เราก็จะสบายใจขึ้นจริงๆค่ะ Wisdom of the Oracle ค่ะ49 52 49 13 49 13 ก็กลับมาเป็น4เนาะ52 5 2 7 ใครที่เห็นเลขเหล่านี้บ่อยๆ หรือใครที่รู้สึกดึงดูดกับเลขเหล่านี้ค่ะนี่อาจจะเป็นสารที่เราควรจะได้มารับจากคลิปนี้หรือจากไพ่เหล่านี้ไปก็ได้ค่ะ Mending กับ Observer คืออะไร มันคือว่า เราเป็นได้แค่คน ดูการใช้ชีวิตของตัวเรา และปรับปรุงมันให้ได้อย่างที่มันควรจะเป็นเท่านี้เองจริงๆอะค่ะ 1 เราอาจจะไปคาดคั้นให้มันได้ดั่งใจเราทันทีก็ไม่ได้ 2 เราบอกว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงมันแล้วเราจะอยู่แบบเนี้ยตลอดไป มันก็ไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่เหมาะสม สิ่งที่มันผุพัง มันก็จะยิ่งทำให้ พื้นที่ของเรายิ่งไม่เหมาะสม ยิ่งผุพัง ยิ่งย่ำแย่ไปใหญ่ เมื่อไหร่ที่เรา detect หรือเราส่องเจอว่าเฮ้ย สิ่งนี้ไม่ดีกับตัวเราแล้วนี่หว่า เราควรจะอยู่ในทิศทางที่มันดีกว่านี้แล้ว ก็ควรจะเริ่มจัดการให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆอะค่ะ หรือถ้าเราส่องดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่อยากค้างคาใจกับเรื่องนี้อีกแล้ว หรือเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้บางเรื่องมันประสบความสำเร็จแบบนี้แบบนี้แล้ว ทำมันเลยเถอะค่ะ เวลาไม่เคยรอใคร และเหตุการณ์ต่างๆนานา มันไหล ไปโดยที่มันไม่ได้แคร์เราเลย หรือมันไม่ได้เคยหยุด แล้วบอกเราเลยว่าไปเคลียร์เรื่องนั้นมาให้เสร็จก่อน เดี๋ยวฉันจะรอนะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างมันมีไทม์ไลน์ของมันนะคะ แต่เราชอบลืม แล้วเราคิดว่าไทม์ไลน์ของมันน่ะ คือ เป็นตามไทม์ไลน์ของเราอะ อย่างเช่น มันเป็นแบบนี้มานานแล้ว มันก็คงจะเป็นแบบนี้ตลอดไป มันไม่มีอะไรที่เป็นอย่างนี้ตลอดไป แต่เพียงแค่เราไว้วางใจกับบางเรื่องราวจนเกินไปเท่านั้นเองค่ะ ว้าย มีใบร่วงค่ะ แป๊บหนึ่ง <laughs> Eight of Swords ค่ะ ช่วงนี้เขาพูดถึงการที่เราผูกติดอยู่กับ บางความคิด บางการกระทำ บางอารมณ์ของตัวเราเองและของคนอื่น แล้วมันทำให้เราเป็นเราอย่าง 100% ไม่ได้ หรือมันทำให้เรา เหมือนแบบ หลุดออกไปจากสถานการณ์ตรงนี้ไม่ได้ นิดหน่อยค่ะ ป่านไม่แน่ใจว่ามันคือในมุมไหน ในมุมของการที่เกี่ยวข้องกับการที่เรากำลังอยากจะเป็น Queen of Pentacles แต่เรารู้สึกว่าเราก้าวไม่ถึง เราเอื้อมไม่ถึงมันหรือเปล่า Queen of Pentacles คืออะไร Queen of Pentacles คือคนที่ดูแลความมั่นคงของตัวเขา ของคนรอบข้างตัวเขา ของการงานการเงินของชีวิตเขาได้ดีในระดับหนึ่งอะค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราอยากเป็นคนนั้น แต่เรายังผูกพันธะตัวเองกับบางวิธีคิด กับบางการกระทำ กับบางสิ่งที่มันยังรั้งให้เราวิ่งไปหาพลังงานของการมั่นคงหรือการดูแลตัวเองไม่ได้อะค่ะ มันอาจจะต้องถึงเวลาที่เราจะต้อง เลิกเป็นแฮงแมน หรือเลิกบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวค่อยๆทำ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ มันก็น่าจะหลุดไป มันน่าจะตอบโจทย์ไหม แต่แบบที่บอกอะค่ะ ตอนเนี้ย ถ้ามันพบว่าอะไรที่มันไม่เหมาะสม มันก็ควรจะเปลี่ยนผ่านมันออกไปจากตัวเราเลยอะค่ะ อย่าไปยึดติดอยู่หรืออย่าไปอยู่กับอะไรที่มันไม่ดีสำหรับตัวเรา นานๆเลย เพราะว่ามันยิ่งจะทำให้ เราคุ้นชินกับมัน แล้วเราก็บอกว่า เอ้ย เราอยู่ได้นี่หว่า ไม่เห็นเป็นไรเลย ทำแบบนี้ก็ได้นี่หว่า ทั้งๆที่ความจริงแล้ว มันไม่ได้อะค่ะ มันไม่ดีหรอกกับการอยู่กับความเคยชินอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมสำหรับตัวเราเอง <coughs> King of Wands ค่ะ Temperance กับหัว แล้วก็ Four of Wands กลับหัว สามใบนี้อะค่ะ ป่านรู้สึกว่ามันคือแสงสว่างที่อยากจะส่งลงมาให้ถึงพลังงานของเราในอาทิตย์นี้อะค่ะ แต่ว่าอาทิตย์เนี้ยเราติดอยู่กับความขมุกขมัวอะไรบางอย่าง ที่มันเหมือนแบบเป็นขวากหนามเหมือนเป็นเมฆหมอก เหมือนเป็นพุ่มไม้ที่มันหนา แล้วมันกันไม่ให้เราอะได้เดินไปในทิศทางที่มันเหมาะสม หรือการไม่ให้เราได้เอะใจ หรือได้มองเห็นอะไรที่มันดีๆ ที่มันเหมาะสมสำหรับตัวเราอะค่ะ ลองเทียบสีสามใบนี้ดูได้เลยอะ คือเอาเข้าจริง เรามีคนที่มี passion สูง เรามีคนที่คิดถึงเราด้วยใจจริง อยากจะให้กำลังใจเรา อยากจะช่วยดูแลเรา อยากจะช่วยจุดประกายไฟในตัวเราอะ แต่ว่าเขาเคลียร์กับเราไม่รู้เรื่อง หรือทุกๆครั้งที่เขาพยายามจะมาให้กำลังใจเรา หรือมาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเรา เราปฏิเสธเขา เพราะเราเหมือนแบบว่าอยู่กับความเคยชินอะไรบางอย่าง ทำแค่นี้ก็โอเคแล้ว ไม่เห็นต้องรีบร้อนไปกว่านี้เลย อะไรในสไตล์นี้อ่ะ แล้วเราเริ่มจะหมุนวน คือ เหมือนเรา กำลังจะปฏิเสธ อะไรบางอย่างที่จะมาช่วยเหลือในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นคนจริงๆ หรือโอกาสจริงๆ หรือพลังงาน เรากำลัง เลือกที่จะหมุนกลับไปอยู่ในวัฏจักรเดิมอ่ะ ป่านเห็นในมุมนี้เลยอ่ะ แต่เรา ป่านเองอยากให้คลิปนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเอะใจ แล้วอะค่ะว่า เรากำลังจะถอยกลับเข้าไปพัก กลับเข้าไปอยู่ในทิศทางเดิมๆ หรือ เราจะฮึดกลับมา แล้วก็ยอม เชื่อหรือยอมฟังหรือยอมเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้มันได้เจอกับสิ่งใหม่ที่มันเหมาะสมกว่าที่มันเป็นสีที่สดใสกว่าที่มันเป็นพลังงานที่ ดียิ่งขึ้นมากกว่าไม่เช่นนั้นนะคะ เรากำลังจะเดินกลับมาในทิศทางของความไม่มั่นคง ทิศทางของความ ที่ก็ยังมีบางปัญหายึดติดอยู่กับตัวเราอยู่ ก้าวออกไปไม่ได้อะ คือป่านเห็นว่า หลายๆคนมี ไอเดียเล็กๆ มีศักยภาพเล็กๆ ที่มันพร้อมที่จะเติบโต ที่พร้อมที่จะ ทำให้เราเปลี่ยนแปลง แต่เราจะต้องสู้ เราจะต้องเหมือนใส่ใจมัน เราจะต้องเหมือนเอาพลังของเรามาเปลี่ยนแปลงให้มันกลายเป็นสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นน่ะ แต่บางทีป่านรู้แหละว่าการเปลี่ยนแปลง หรือการ mending การเปลี่ยนหน้าฉากบางอย่าง การซ่อมแซมหรือการทิ้งอะไรบางอย่างแบบเก่าๆอ่ะมันยาก มันเหนื่อย เพราะเราเคยชินอยู่กับมันมาต้องไม่รู้กี่สิบปีใช่ไหม ก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆเลือกดูว่าเราจะไปทางไหนดี เราจะจัดการในมุมไหนสำหรับตัวเราดีเนาะ อาคาชาค่ะ Your guidance is divinely guided. King of Wands คนเนี้ย ไม่ว่าเขาจะเป็นแค่พลังงานหรือเป็นคนจริงๆที่คอยเข้ามาถามไถ่เรา คอยเข้ามาให้คำปรึกษาเรา คอยเดินเข้ามาในชีวิตเรา เพื่ออยากจะให้เราสร้างความเปลี่ยนแปลง เพื่ออยากจะให้เรามั่นคงขึ้น แต่เราเหมือนแบบปฏิเสธเขาทุกที หรือเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขามามอบให้มันดูเหนื่อย มันดูยากจัง มันดูทำไม่ได้ แล้วเราเหมือนแบบ ไม่อยากจะสู้ไปพร้อมกับเขาทุกทีทุกทีอะค่ะ อยากจะให้รู้ว่า เฮ้ย เราเปลี่ยนแปลงได้ เราทำได้ เราลุยได้ แต่อยู่ที่ว่า เราพร้อมที่จะลุยจริงๆไหม หรือถ้าหากมันเป็น เพราะว่าเราสับสนอยู่ เราลองกลับมา observe หรือลองกลับมาเช็คในตัวเราอีกทีนึงอะค่ะ ว่ามันมีจุดไหน เล็กๆน้อยๆที่มันเป็นเงื่อนไขที่เรายังติดอยู่ แล้วเราต้องแก้มันก่อน ต้องทิ้งมันไปให้ได้ ต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้ ก่อนที่จะมารับ guidance อะไรบางอย่าง ไม่ว่าเขาจะเป็นใครหรือพลังงานก็ตามที เนาะ เดี๋ยวป่านใช้ Starseed Oracle นิดหน่อยค่ะ ได้2ใบค่ะ Fall into my arms, surrender, holding the opposite extreme of life กับ Deep Cellular Healing, Arcturus Energy, Physical and Emotional Healing มันคือคำว่า surrender อีกแล้วอะค่ะ ช่วงเนี้ย ป่านรู้สึกว่ามันเป็นช่วงของการที่เราจะต้อง ทิ้ง หรือ ตัดตัวเองออกจาก Eight of Swords หรือสิ่งที่มันบล็อกตัวเราเองให้ได้อะค่ะ แต่วิธีการที่เราจะ เอาตัวเองออกมาจากจุดเนี้ยได้อะ คือการยอมรับก่อนว่าทุกๆอย่างที่มันพันพัวแล้วมันทำให้ชีวิตเราช้าอยู่อะ มันเป็นเพราะว่าเรามีเงื่อนไข บางอย่างที่เรา สร้างขึ้นมา หรือมันมีปัจจัยบางอย่างที่เราเผชิญอยู่ แล้วมันเป็นปัญหาสำหรับตัวเราเองจริงๆ อย่างเช่น เราเป็นคนขี้เกียจจริงๆอะ ขี้เกียจลุกไปทำงานอะ ขี้เกียจ ที่จะ คุยกับคนอื่นอะ ขี้เกียจที่จะ ฟังคนอื่นอะ จริงๆอะไรอย่างเงี้ย สมมุติให้ฟังเนาะ ถ้าหากว่าเรารับได้ แล้วเรารู้ว่ามันเป็นข้อเสียของเราอะค่ะ เราจะ surrender มัน เราจะยอมรับ แล้วเราก็จะให้โอกาสตัวเองเปลี่ยนผ่านมัน ให้โอกาสตัวเองได้ลองเหมือนแบบเอาวะ งั้นจะไม่ขี้เกียจละ งั้นจะลองคุยกับคนอื่นเยอะขึ้น ลองฟังคำคนอื่นมากขึ้นและ ในสไตล์นี้ก็ได้ เมื่อไหร่ที่เราได้รับการ healing ทั้งกายและใจ ในสิ่งที่เราติดอยู่อะค่ะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า เฮ้ย ความช้าที่มันเคยเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะ ไม่ว่าจะเป็นทำไมประสบความสำเร็จช้าจัง ทำไมไม่มีใครเข้ามาในชีวิต ใช้เวลา ตั้งเยอะตั้งแยะ ทำนู่นทำนี่ ทำไมยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลย อะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเรายังถือบางเงื่อนไขที่มันทำให้เราช้าอยู่กับตัวเรา ความช้าความไวอยู่ที่ ความสามารถในการแก้บล็อก แล้วก็ยอมรับบล็อก แล้วก็เปลี่ยนผ่านบล็อกให้มันเป็นพลังเพื่อเกิดสิ่งใหม่ๆในชีวิตเรา เช่นเดียวกันค่ะ ถึงจะทำให้คนอื่นๆ หรือพลังงานอื่นๆที่เหมาะสมวิ่งเข้ามาหาเราได้ แต่เราต้องเปิดใจ แล้วก็ช่วยทำงานกับเขาด้วยการที่ แก้ปัญหาส่วนตัวอะไรบางอย่างของเราก่อน ตอนเนี้ยป่ามารู้สึกสุดท้ายว่า observer มันคือคนที่คอยแอบมองเรา แล้วคอยดูว่าเอายังอะ พร้อมยังอะ จะไปต่อหรือยังอะ จะได้ลุยไปด้วยกัน จะได้เข้ามาช่วยเหลือ แต่ ประการแรกอะค่ะ มันคือการที่เราจะต้องยอมรับปัญหาแล้วก็แก้ปัญหา เล็กๆน้อยๆอย่างของเราก่อน อย่างเช่นถ้าเป็นคนดื้อรั้นไม่เคยฟังใคร ไม่เคยเอะใจว่าจะต้องฟังใครอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นมุมประมาณนั้นก่อน ถึงมันจะทำให้เราได้เจอกับทิศทางใหม่ๆ ทิศทางที่มันเหมาะสมสำหรับตัวเราเองก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้เป็นคำแนะนำที่ดีที่เอาไปปรับประยุกต์ได้ค่ะ ป่านฝากไลค์ แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้เลยค่ะ ใครสนใจให้ป่านเปิดส่วนตัวให้ข้อมูลอยู่ใน description box เจอกันในอาทิตย์หน้าหรือคลิปอื่นๆค่ะ บ๊ายบาย